มาดูกันที่ข่าว ของ เกษตรกร ไทยบ้านเรากันบ้างนะครับผม เกษตรกรที่จังหวัดขอนแก่นเร่งไถพรวนดินเพื่อเตรียมหว่านข้าวนาปี หลังจากที่ฝนตกลงมาต่อเนื่อง จึงได้เร่งปลูกข้าวหวังได้ผลผลิตดีเท่าปีที่ผ่านมา ในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นายบุญถึงทางน้ำเที่ยงกำลังนำรถไถขับปรับสภาพนาข้าวภายในบ้านโคกศรีอำเภอ เมืองขอนแก่น ปรับพื้นที่เตรียมหว่านข้าวปลูกข้าวนาปี หลังจากก่อนหน้านี้ได้เก็บเกี่ยวข้าวนาปรัง ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
นายบุญเถิงบอกว่าในปีนี้ฝนตกชุมตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวนาปังไปแล้วจึงได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานประจำรับเหมาก่อสร้างมาขับรถไถปรับหน้าดินเพื่อเตรียมหว่านข้าว โดยในปีนี้ได้ลงมือปลูกข้าวนาปีประมาณ50ไร่ โดยปลูกข้าว ในพื้นที่ของตัวเอง30ไร่ส่วนที่เหลือได้ขอเช่าเจ้าของนาอื่นทำซึ่งตนเองได้เตรียมหว่านข้าวเหนียวกข.6ทั้งหมด เพราะข้าวนาปรังใน ได้ลงมือปลูกข้าวเจ้าไปก่อนแล้วคาดว่าในกลางเดือนมิถุนายนจะเริ่มหว่านข้าวในพื้นที่ทั้งหมด50ไร่เพราะเชื่อว่าจะมีฝนตกลงและทางชลประทานจะมีการระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์เข้าสู่คลองชลประทานเพื่อให้เกษตรกรได้ทำนาแต่อย่างไรก็ตามเมื่อผลผลิตออกมาอยากให้ราคาข้าวไม่ต่ำกว่าตันละ 13,000 บาทเพราะชาวนาจะได้มีกำไรเหลือหักต้นทุนที่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการทำนาครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายบุญเถิงกันนะคะ
บ้างครับ
ก็ไถหดไปก่อนครับไถหดแล้วก็ ต้องรอน้ำชลประทานแล้วก็รอน้ำฝนครับ
คาดว่าเราสิได้หว่านข้าวยามใด
ประมาณ กลางเดือนนี่ครับคันมีน้ำฝนคันบ่มีก็เราก็หว่านแห้งครับ ก็คือปั่นแล้วก็หว่านแห้งแล้วก็ปั่นกลบ แล้วก็รอฝนตกข้าวตัวนี้เกิดนำก้นครับ
เฮ็ดหลายบ่ครับ
ผม ถ้าเทิงเช่าเพิ่นก็ประมาณ40กว่าไร่50ไร่นี่ครับ แต่ว่านาปีสิบ่ได้เฮ็ดหลายเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็มาเฮ็ดนำเจ้าของนาเพิ่นก็มาเฮ็ดนะครับ มันก็ คันดีก็15 บาทพู้นล่ะครับ <laughs> ตามปกติเพิ่นก็ ปีนั้นมีปีนั้น18 บาท ข้าวเหนียวแต่ว่าปีนี้มันเหลืออยู่10 บาทนะครับ
คาดหวังกับอากาศปีนี้จั่งใดแหน่ครับ
เพิ่นก็ว่าฝนดีอยู่ครับปีนี้ คาดว่าฝนสิดีคือเพิ่นว่า ซุมไอ้ชลประทานก็ว่าน้ำเชี่ยนก็มีพอจักหน่อยก็คือรอฝนถ้าฝนตกก็ สิเป่งมาได้ดอกครับเป่งมาให้เฮ็ดนาได้อยู่
ต่อไปกัน
อันนี้ก็คือเสียงของนายบุญเถิงค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันสักครู่ แล้วกลับมาติดตามรายการคุยข่าวชาวขอนแก่นได้ในช่วงต่อไปครับ โอเค จบไปเข้าห้องห้อน
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้100%และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดี
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาท